สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามารู้ราคารถแทรกเตอร์ L5018 Special กันแบบละเอียดยิบเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่นะคะ มาเริ่มกันที่โปรแกรมแรกเลยนะคะแทรกเตอร์ L5018 ราคาตัวรถอยู่ที่ 628,000 บาท ดาวเริ่มต้นเลยอยู่ที่ 62,000 บาท โปรแกรมการดาวเริ่มต้น 10% จะมีเฉพาะไตรมาสที่ 2 นี้นะคะ ก็คือเดือนเมษา พฤษภามิถุนา 2565 นี้เท่านั้นนะคะ ค่างวดรายปีจะอยู่ที่ปีละ 124,444 บาท มีงวดย่อยเดือนละ 2,000 บาท ส่วนค่างวดราย 6 เดือนนะคะ จะอยู่ที่ 63,392 บาท มีงวดย่อยเดือนละ 1,000 บาทเช่นกันค่ะสำหรับค่างวดรายเดือนจะอยู่ที่ 10,691 บาท เราจะคำนวณเฉพาะราคาตัวรถให้ก่อนนะคะ เพราะอุปกรณ์ของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน มาต่อกันที่ดาว 15% ค่ะ นั่นก็คือดาว 90,000 ตัวนี้คือเป็นเงินดาวปกติเลยนะคะ ค่างวดของตัวดาว 90,000 บาทนะคะ รายปีจะอยู่ที่ 100,000 กับ 707 บาท มีงวดย่อยเดือนละ 2,000 เหมือนกัน ราย 6 เดือนอยู่ที่ 58,663 บาท มีงวดย่อย 1,000 และงวดรายเดือนนะคะอยู่ที่ 9,938 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ และถ้าหากขยับเพิ่มเงินดาวอีกนิดนึงนะคะ เป็นดาว 35% ก็คือ 220,000 บาท ค่างวดรายปีอยู่ที่ปีละ 76,600 บาท มีงวดย่อย 2,000 ค่ะ ค่างวดราย 6 เดือนอยู่ที่ 42,260 บาท มีงวดย่อย 1,000 บาท และรายเดือนอยู่ที่ 7,366 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 โปรแกรมนะคะ ถ้าเราส่งราย 6 เดือนและรายปีนะคะ จะต้องมีรายงวดย่อยทุกเดือนค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรทเงินดาวที่ 50% นะคะ ตัวนี้บอกก่อนเลยว่าดาว 50% ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ ดาว 50% คือดาว 320,000 บาท ค่างวดรายปีอยู่ที่ 69,813 บาท ค่างวดราย 6 เดือนอยู่ที่ 34,136 บาทต่องวด และค่างวดรายเดือนอยู่ที่ 5,432 บาทต่อเดือน ซึ่งไม่ต้องมีงวดย่อยนะคะ โปรแกรมนี้ หมายความว่าถ้าหากเป็นรายปีก็ส่ง 1 ครั้งต่อปีไปเลย ราย 6 เดือนก็ส่ง 2 ครั้งต่อปีไปเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจำนวนเงินดาวขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนด้วยนะคะ อัตราค่างวดและเงินดาวน์ที่เราคำนวณไปให้วันนี้นะคะ ยังไม่ได้รวมกับอุปกรณ์ต่อพ่วง ซึ่งถ้ารวมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงแล้วก็จะไม่ได้ค่างวดตามนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนอะเลือกใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงที่ไม่เหมือนกัน บางคนเอาเกะหน้า บางคนเอาจอบหมุน บางคนเอาผาน บางคนเอาครบทั้งหมดเลย บางคนมีตัวตัดหญ้าด้วยนะคะ ฉะนั้นค่างวดของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน วันนี้เรามาคำนวณให้ดูกันง่ายๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้โปรแกรมไหนอะค่ะ สามารถส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะ หรือว่าเม้นมาถามกันได้ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะลองคำนวณให้ดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าดาวเท่านี้จะต้องจ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่อะค่ะ สามารถเม้นมาถามกันได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว L5018 Special นะคะ เป็นตัวยอดฮิตเป็นรุ่นยอดนิยมเลย เหมาะทั้งงานนา งานไร่ งานสวน งานฟาร์ม ได้ทุกงานเลย ต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายมากเลยค่ะ ถือว่าตอบโจทย์มากเลยสำหรับใครที่อยากได้รถแทรกเตอร์สักคันนะคะ ก็ยังคงแนะนำรุ่น L5018 Special ตัวนี้อยู่ หากใครมีเรื่องอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถเม้นมาถามกันได้เลยนะ เดี๋ยวถ้าตอบได้อะเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปตอบคำถามอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้มาแบบสั้นๆ แล้วก็ไปแบบเร็วๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ต่อๆมาเรื่อยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ